สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้เราพามาไหว้พระนะคะ วัดเจ้าอามนะคะ วันนี้นะคะ วัดเจ้าอามนะคะ สร้างขึ้นสมัยกรุงธนบุรีนะคะ สร้างโดยพระเจ้าตากนะคะ วัดเจ้าอามนะคะ ท่านสร้างอุทิศให้สนมเอกนะคะ เจ้าอามนะคะ ตอนที่ว่าท่านนะคะ เข้าใจผิดนะคะ คิดว่าเจ้าอามนะคะคบชู้สู่ชายนะคะ แต่จริงๆพอมารู้ความจริงมานะประหารชีวิตไปแล้วนะคะ
ท่านก็เลยสร้างวัดนะคะ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้เจ้าอามนะคะ
ตรงนี้เป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์เก่านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ โบสถ์วัดเจ้าอามนะคะ พระประธานในโบสถ์นะคะ จะเป็นทรงปางวิปางมารวิชัยนะคะ วัดนี้นะคะ ตั้งตั้งแต่กรุงธนบุรีนะคะ วันนี้อาจจะไม่สะดวกนะคะ เพราะว่ามีช่างนะคะ มาบูรณะวัดนะคะ นี่นะคะ ช่างก็กำลังทำงานกันอยู่นะคะ ทำงานเกี่ยวกับวัดก็ได้บุญเยอะนะคะแห่งนี้ วัดนี้นะคะ อยู่ตรงถนนบางขุนนนท์นะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ ป้ายรถเมล์อยู่หน้าวัดเลยนะคะ ถ้าใครจะมานะคะ ก็มาสะดวกสบายนะคะ มาถ้าสายรถเมล์ก็จะมี2สายนะคะ มาสายปอ79นะคะ หรือไม่ก็สายรถธรรมดาสาย57นะคะ มาถึงก็ลงหน้าประตูวัดเลยนะคะ เพราะว่าป้ายรถเมล์เขาอยู่หน้าประตูวัดเลยนะคะ มาจุดนี้ก็จะเป็นทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็เข้าไปสักการะพระข้างในนะคะ ตรงนี้ใช้ความสงบนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนไหว้พระกันอยู่นะคะ มาถึงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นพระปรางนะคะ พระปรางของสนมเอกเจ้าอามนะคะ ข้างในจะมีอัฐิของท่านด้วยนะคะ ใครมาวัดเจ้าอามแล้วนะคะ แวะมาสักการะท่านนะคะ ใครที่สมหวังนะคะ ถ้าบนบานอะไรไว้นะคะ ก็มาแก้ด้วยนะคะ เห็นมีชุดไทยด้วยนะคะ เขามาแก้บนกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาสักการะท่านด้วยนะคะ
มาถึงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นลานเทพนะคะ เราก็จะแวะสักการะนะคะ พระบรมรูปพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ แวะสักการะนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ ก็จะมีคาถาบูชาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เดี๋ยวเราแพนให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในวัดเจ้าอามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเยอะค่ะในวัดเจ้าอาม มา วัดเจ้าอามแล้วคุ้มมากนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเทพต่างๆนะคะ เราก็จะแวะสักการะท่านนะคะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเจ้าอามนะคะ มีเยอะนะคะ เราก็ ทยอยไปสักการะกันนะคะ มาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นองค์เทพบุตรนาคราชนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ มาไหว้ก็ขอโชคขอลาภนะคะ ขอให้มีเงินมีทองนะคะ ขอให้ ค้าขายอะไรก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
ไหว้พระเสร็จนะคะ เราก็มีโซนนะคะ ให้นั่งเล่นนะคะ มีโซนน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะคะ นี่นะคะ มาถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้ก็สวยนะคะ มีโซนให้เรา นั่งพักผ่อนนะคะ มีน้ำตก เย็นๆนะคะ